รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการมืออาชีพทางทร5 HD1 กดหมายเลข1กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ครับผมเปิดวาร์ปพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีกับเดือนฉายรีสอร์ทบอกเลยนะครับว่าที่นี่บริการห้องพักหรูๆมีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะครับทั้งแบบที่เป็นบนอาคารบนตึก หรือใครอยากจะใกล้ชิดกับธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำแควเนี่ยก็นี่เลยแพริมน้ำมีให้พักกันด้วย ราคาก็สุดแสนจะประหยัดเลยนะฮะสนใจสามารถสอบถามได้ที่เพจด้านล่างนี้ หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับผมส่วนรายการของเราในวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมีขนมตามคำเรียกร้องของผู้ชมทางบ้านค่ะบอกว่าช่วงนี้จะดูแลสุขภาพกันมากพระอาจารย์ก็เลยจัดให้นะคะเราจะทำขนมปัง สุขภาพนะคะวันนี้ขนมปังแคนเบอรี่ธัญพืชสุขภาพค่ะสำหรับโรงเรียนของเรานะคะตั้งอยู่เลขที่ 920 ถึง 922 ถนนพหลโยธินติดกรมขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรนะคะขั้นตอนแรกนะคะ ใช้น้ำอุ่น ใส่ลงไปก่อนนะคะใช้ยีสต์บัคกี้แมนนะคะใส่ลงไป ใส่น้ำผึ้งอิมพีเรียลหรือถ้าใครอยากจะใช้น้ำตาลจริงๆก็ใช้น้ำตาลแดงของอิมพีเรียลได้ค่ะ เอาละค่ะแล้วก็คนให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันค่ะ จากนั้นคุณก็นำเอาแป้ง ขนมปังนะคะที่มีโปรตีนสูงสู่ยานอวกาศเนี่ยค่ะใส่ลงไปนะคะ แล้ววันนี้เสริมสุขภาพด้วยการใส่แป้งโฮลวีตจะเป็นละเอียดหรือหยาบได้นะคะตามต้องการ แล้วก็จะเสริมสุขภาพอีกตัวหนึ่งก็คือข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราใส่ทุกอย่างเลยนะคะจากนั้นถ้าใครไม่มีเครื่องเนี่ยก็คนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นก้อนนะคะแล้วก็เอามานวดมือสัก10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะกดให้แบนนะคะ เพื่อเอาลมออกนะคะแล้วก็พับด้าน อันนี้จะเป็นขนมปังก้อนใหญ่เลยค่ะ เสร็จแล้วนำใส่ถาด ที่รองด้วยกระดาษซิลิโคนนะคะหรือว่าจะใส่พิมพ์เล็กก็ได้ถ้าเตาเราเล็กเดี๋ยวเราหมักให้ขึ้น2 เท่านะคะแล้วค่อยอบนะคะชมคะขนมปังของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก้อนใหญ่มากน่ารับประทานมากๆเลยทำเป็นอาหารเช้าหรือว่าจะทำขายหรือจะทำไปฝากใครก็ได้นะคะขนมปังสุขภาพที่ทุกคนก็ยินดีนะคะสามารถนำไปปิ้งได้นะคะเพราะที่ผ่านมาปีที่แล้วก็เรียนกันเยอะ แล้วก็ได้รับผลกันดีนะคะทำขายที่บ้านกันเพราะไม่ค่อยอยากออกไปไหนก็ทำขนมรับประทานที่บ้านทำขายที่บ้านกันก็เป็นที่พอใจมากเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมโทรมาได้เลยนะคะติดต่อทางเว็บไซต์หรือว่า Instagram หรือโทรหาอาจารย์ไพเราะโดยตรงนะคะ 095 269 4565 ค่ะ 095 269 4565 นะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาของอาจารย์ไพเราะก็หมดลงแล้วนะคะ ก็ได้ขนมอร่อยๆไปรับประทานกันอย่างตามที่ขอมาแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งอเนกประสงค์ตรากบ โชคชัย4รักษาสัตว์โดยนายสัตวแพทย์เล็กอัศวพลังชัย 02 538 1178 เดือนฉายรีสอร์ทห้องพักติดริมแม่น้ำแควใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี 034 551 111 ปทุมคาเฟ่ร้านอาหารและเครื่องดื่มสไตล์ลอฟติดริมถนนสตรีวิทยา 2 082 554 6487
สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับพิธีกรที่หล่อที่สุดใน3โลกและทีมงานที่หน้าตาดีทั้งหลายเหล่านี้ขออนุญาตไปแล้วนะครับสวัสดีครับ <laughs>